รัฐบาลยกระดับการท่องเที่ยวไทยเป็นวาระแห่งชาติ โดยผลักดัน 5 มาตรการ กระตุ้นการท่องเที่ยว ควบคู่การดูแลความปลอดภัยอย่างครอบคลุม ติดตามรายละเอียดจากรายงานนี้ค่ะ
การท่องเที่ยวไทยเป็นอีกกลไกสำคัญในการสร้างรายได้และขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับประเทศ ที่ผ่านมารัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณภายใต้แผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ กรอบวงเงิน 157,000 ล้านบาท โดยมีเป้าหมายสนับสนุนภาคการท่องเที่ยว และห่วงโซ่ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไทยในทุกมิติ จากข้อมูลสถานการณ์การท่องเที่ยวไทย ช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 1 มิถุนายน 2568 พบว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมแล้วกว่า 14 ล้านคน ขณะเดียวกัน ช่วงวันที่ 26 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายน 2568 ผ่านมา 1 สัปดาห์ มีนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะใกล้ เดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 29.28 เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดระยะไกลเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.6 สอดคล้องกับผลสำรวจแพลตฟอร์มดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวต่างๆ ที่พบว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศจุดหมายปลายทางในเอเชีย ที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากนักท่องเที่ยว ทำให้รัฐบาลประกาศเดินหน้ากระตุ้นการท่องเที่ยวผ่านกิจกรรมต่างๆ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำว่า รัฐบาลจะเร่งขับเคลื่อน 5 มาตรการ กระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างครอบคลุม ทั้งการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ สร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จัก ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น ยกระดับความปลอดภัยทั้งด้านสิ่งอำนวยความสะดวก ความสะอาด แก้ปัญหาการเดินทางและบริการสนามบิน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมต่อ 3 สนามบิน คือกระบี่ พังงา ภูเก็ต และจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในปัจจุบันและอนาคต เพื่อให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมน่าสนใจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี โดยทั้ง 5 มาตรการนี้ต้องผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติ และเป็นประเด็นเร่งด่วนที่ทุกหน่วยงานต้องดำเนินการ โดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชน พร้อมให้รายงานผลความคืบหน้าเป็นระยะ
ประเทศเรารายได้ต่างๆในการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างมาก อย่างที่เราได้ทราบกันไปว่างบ 157 ก็เป็นงบที่เราต้องลงในเรื่องของการท่องเที่ยว อย่างประเทศเราเนี่ยคนทราบคนรู้จักอยู่แล้ว ก็จะมาบูสต์กันต่อว่าจะทำยังไงให้น่าท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมประสบการณ์ใหม่ๆให้กับการท่องเที่ยวของเรา จะแบ่งเป็นประเด็นสำคัญ 5 ด้าน ก็จะมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์และการสร้างภาพลักษณ์นะคะ เรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว การอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยว แล้วก็ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสนับสนุนท่องเที่ยว แล้วก็ด้านการจัดกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวปัจจุบันแล้วก็อนาคตด้วยนะคะ ก็วางแผนเผื่อไว้เลยว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ที่สำคัญนะคะ การท่องเที่ยวจะสำเร็จได้ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างบูรณาการ การท่องเที่ยวของเราจะได้เกิดผล Impact ชัดเจนยิ่งขึ้น
และในปีนี้ยังเป็นปีแห่งโอกาสและความหวังของคนไทย ที่จะแสดงให้โลกได้เห็นถึงศักยภาพของเมืองไทยในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นำเสนอจุดเด่นของไทยทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว การสร้างรอยยิ้มและความสุข รวมไปถึงการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ให้มาร่วมสัมผัสกับ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 ซึ่งจะมีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นตลอดทั้งปี การขับเคลื่อนความร่วมมือทั้งหมดนี้ให้เกิดผลสำเร็จได้ ต้องอาศัยการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวระดับโลก หรือ Tourism Hub ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์สำคัญที่จะช่วยสร้างรายได้เข้าประเทศ ทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนในอนาคต ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน